รู้สึกดีมากเลยค่ะ รู้สึกสดชื่นมากเลยค่ะ อย่าลืมน้องๆ เพื่อนๆ ลุกขึ้นมาออกกำลังกายกันนะคะ เพื่อสุขภาพของเรา เงินทองหาซื้อไม่ได้ค่ะ อยู่ที่ตัวเราเองนะคะ สวัสดีค่ะ พี่พุดจีบนะคะ วันนี้พี่พุดจีบอยากจะมาเชิญชวนเพื่อนๆ และก็น้องๆ ให้ลุกขึ้นมาออกกำลังกายกันค่ะ มาสนใจสุขภาพของตัวเรานะคะ อย่างน้อย ใส่ใจสุขภาพของตัวเราจะได้ห่างไกล โรคภัยไข้เจ็บนะคะ อีกอย่างหนึ่งผลพลอยได้คือจะได้ลดน้ำหนักไปในตัวด้วยค่ะ เพราะว่าตอนนี้น้ำหนักเกินขึ้นมาเยอะแล้ว แล้วก็ส่งผลให้มีปัญหาต่อสุขภาพ มีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลสูง มีระบบไทรอยด์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลุกขึ้นมา ต่อสู้กับจิตใจ ที่สำคัญคือวันแรกนี่ ออกจากที่ทำงานก็ 5 โมงเย็นแล้วนะคะ แล้วก็กว่าจะถึงบ้านฝ่าฟันการจราจรรถติดนี่ก็มาถึงบ้านก็ประมาณทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ก็เลยเหมือนเอ๊ะขี้เกียจเหมือนกันเนาะ แต่ วันแรกเนี่ย เราต้องแบบเอาชนะใจตัวเองให้ได้นะคะ จะได้แข็งแรง อีกอย่างหนึ่งก็จะได้ลดน้ำหนักไปในตัวด้วย เดี๋ยวพี่พุทธอยากจะเก็บ record เอาไว้ด้วยว่าก่อนที่เราจะเริ่มออกกำลังกายเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่ แล้วก็ ระวังเรื่องของอาหารด้วย จะลองดูว่าทานผักเยอะขึ้น แล้วก็ลดปริมาณแป้งนะคะ แล้วก็ จะให้เป็นเหมือน ลดอาหารทอดผัดก็จะเป็นใส่น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะได้ผลไหม แล้วก็จะเก็บ record ไว้ทุกๆวันน้ำหนักมันจะลงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ 7 วันมาดูกันว่า มันจะประสบความสำเร็จไหมนะคะ ก็เลยอยากเชิญชวนเพื่อนๆ น้องๆ ลุกขึ้นมาสนใจสุขภาพตัวเองนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปวิ่งกันเลยนะคะ ค่ะ และพี่พุทธฝากน้องๆ เพื่อนๆ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ช่องไปด้วยกันนะ บายพุดจีบด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้เดย์1นะคะ ก็ขอวิ่งในบ้านไปก่อน เพราะว่ากลับมาถึงบ้านก็จะมืดแล้วนะคะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ค่อยไปวิ่งกันที่สวนสาธารณะอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเก็บ record อย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกๆวันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 7 วันมันมีการเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่านะคะ ค่ะ แล้วค่อยติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ เช้าวันที่2นะคะ เนื่องจากเป็นวันธรรมดาต้องมาทำงาน ก็เลยทำกับข้าวเองไม่ทันนะคะ เลยหาซื้อเอาตามสะดวก วันนี้ก็เลยได้ข้าวคลุกน้ำพริก แล้วก็มีผักต้มนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเดย์ที่2แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเพิ่มระยะเวลาการวิ่งจากเมื่อวานเราวิ่งกัน 45 นาทีใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้จัดไปเลย 1 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวป้าไปวิ่งกันเลยค่ะ ดีค่ะ วันนี้เป็นเดย์ที่3แล้วนะคะ มื้อเช้านี้ก็ได้ต้มจืดมะระยัดไส้หมูสับมาทานนะคะ น่ากินดีเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะ ค่ะ วันนี้เป็นเดย์ที่3แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปวิ่งกันต่อนะคะ 1 ชั่วโมงค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเดย์ที่4แล้วนะคะ สำหรับการ ออกกำลังกายเพื่อกำจัดน้ำหนักนะคะ วันนี้พอจะมีเวลาพี่พุทธจีบก็เลยลุกตื่นแต่เช้าเลยค่ะ มาที่สวนสาธารณะรามอินทรานะคะ บรรยากาศดีมาก อากาศดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินไปออกกำลังกายกันนะคะ ค่ะ เราเดินกันสัก1ชั่วโมงแล้วกันนะคะ ไปเราไปกันค่ะ รู้สึกดีมากเลยค่ะ รู้สึกสดชื่นมากเลยค่ะ อย่าลืมน้องๆ เพื่อนๆ ลุกขึ้นมาออกกำลังกายกันนะคะ เพื่อสุขภาพของเรา เงินทองหาซื้อไม่ได้ค่ะ อยู่ที่ตัวเราเองนะคะ ค่ะ เดย์ที่ 5 แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปวิ่งกันต่อค่ะ 1 ชั่วโมงนะคะ ไปวิ่งกันที่สวนสาธารณะในหมู่บ้านค่ะ เดย์ที่ 6 แล้วนะคะ ไปสู้ๆกันค่ะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ เดย์ 7 แล้วนะคะ ไปวิ่งกันต่อค่ะ สู้ๆค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 7 แล้วนะคะ ที่เราจะมาดูกันว่าน้ำหนักมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะคะ จากวันที่ 1 ที่เก็บ record ไว้นะคะ น้ำหนักก็ประมาณ 58 กว่าๆกิโลนะคะ และวันนี้วันที่ 7 น้ำหนักก็ชั่งได้ประมาณ 56 กิโลกว่าๆนะคะ ก็ลดลงไปทั้งหมดประมาณ 2 กิโล โดยภาพรวมแล้วพี่พุทธก็ถือว่า พอใจในระยะเวลาเท่านี้เนี่ยสามารถที่จะลงไปได้ 2 กิโลนะคะ แต่ยังไงก็ตั้งใจว่าจะ ลดน้ำหนักต่อนะคะ ภายใน 1 เดือน แล้วยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งว่าภาพรวมภายใน 1 เดือนเนี่ย น้ำหนักมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะคะ ยังไงก็ฝากน้องๆเพื่อนๆ สู้ต่อไปนะคะ อย่าท้อนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ค่ะ โชคดีค่ะ ค่ะ และพี่พุทธฝากน้องๆเพื่อนๆ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ช่องไปด้วยกันนะ บายพุทธจีบด้วยนะคะ